ครั้งที่แล้วเราทำไปถึงเราทำจบข้อสองละ ข้อสามบอกว่า กำหนดให้ พี คิว อาร์ เป็นประพจน์ ถ้าประพจน์ P แล้ว Q หรือ R ใส่วงเล็บด้วยนะตรง Q หรือ R นะครับไม่ใช่หรือนะเป็นและอ่านผิดนะ Q และ R มีค่าความจริงเป็นเท็จฮะ และ P หรือ Q ก็ต่อเมื่อ R มีค่าความจริงเป็นจริงแล้วพิจารณาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้เอ้ยอันนี้ง่าย มองปุ๊บออกเลยมองปุ๊บทำเป็นเลยทำเป็นไหม ทำเป็นไหม ไม่เป็นเหรอทำจริง
พิจารณาข้อความจริงก็คือรู้หรือไม่
ใช่ อ๋อเรารู้ละปัญหาของกล้องตัวนี้คือมันเหมือนว่าหน้าจะซีดๆใช่ป่ะ หน้าจะซีดๆหน้ามันเลยดูขาว <laughs> อ่ะมาทำก่อนเดี๋ยวค่อยๆแก้ไป เอ่อ เริ่มจาก P แล้ว Q และ R เริ่มจากนี้นะฮะ ประโยคนี้ การที่เราจะบอกว่า ไอ้ตัวเนี้ย มีค่าความจริงเป็นเท็จ มีเงื่อนไขเดียวแปลว่าข้างหน้าจริงข้างหลังเป็นไงครับ เท็จ
เพราะว่า ไฟด้วย
ใช่ จำได้ไหมถ้าแล้วอ่ะมีเงื่อนไขเดียวที่ที่จะเป็นเท็จก็คือหน้าจริงหลังเท็จ นะครับเพราะนั้นจากตรงนี้เราก็เลยได้เลยว่า P มีค่าความจริงเป็นจริง นะฮะได้มาแล้วตัวแรก P มีค่าความจริงเป็นจริง ข้างบนเกะกะลบ
และข้างในก็ต้อง
เป็นเท็จถูกต้อง ข้างในต้องเป็นเท็จ
ที่กรณีที่ และ เอส
ใช่ฮะแต่ว่าแต่ว่าข้างในมันจะคิดยากหน่อยนึงคือมันคือและเท็จใช่ไม่ใช่ Q
มันมีได้หลายกรณี
ถูกมีได้หลายกรณีมันอาจจะเป็น Q เป็นเท็จก็ได้ R เป็นเท็จก็ได้หรือเป็นเท็จทั้งคู่เลยก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ติดไว้ก่อนนะตรงนี้ใส่เครื่องหมายคำถามไว้ก่อน นะครับ อ่านต่อเขาให้มาอีกว่า P หรือ Q แล้ว R มีค่าความจริงเป็นจริงอ่าเราก็เขียนไป P หรือ Q แล้ว R มีค่าความจริงเป็นจริง นะครับมีค่าความจริงเป็นจริง แต่ว่าเรารู้แล้วว่า P มีค่าความจริงเป็นจริงใช่ป่ะ จริงหรือแปลว่าข้างหน้ามีค่าความจริงเป็นจริง ถามไม่ทัน
อืม
ถ้าเรามั่นใจว่าข้างหน้ามีค่าความจริงเป็นจริงและประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นจริงข้างหลังก็ต้องจริงด้วย R ต้องจริง เพราะนั้นเราตอบแล้วนะว่า R ต้องจริง R ไม่ใช่เท็จละ R คือจริง โอเคไหมฮะ ถ้า R คือจริง Q ก็ต้องเป็นเท็จแน่นอน จบ ที่เหลือก็แค่ดูในช้อยแล้วตอบครับ อ่ะช้อยแรกฮะช้อยแรก ช้อยแรกตอบว่าอะไรดี ควรต้องเอาไว้ตรงไหนดีที่มันจะไม่เกะกะ
ขยับไปซ้ายสุดแล้วเอามาแค่ไอ้ตัว R
เอาเหรออ่ะ อ่ะแค่นี้ถูกป่ะ อ่า โอเค <coughs> กอไก่ก็คือ P ก็ต่อเมื่อ Q ก็ต่อเมื่อ not R นะครับ P กับ Q เป็นอะไรเนี่ย
P เป็น Q เป็น
จริงกับเท็จใช่ป่ะ
P เป็น S
เพราะนั้นก็ต่อเมื่อก็เป็นเท็จ แล้วก็ต่อเมื่อ not R R เฉยๆเป็นอะไร R เฉยๆ
R เฉยๆเป็น P เป็น S
เป็นเท็จเท็จก็ต่อเมื่อเท็จก็เลยสมมูลกับ
ก็เป็น P
จริงใช่
แปลว่าอันนี้
กอไก่จริง ขอไข่ล่ะ